สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง วันนี้ก็อัปเดตณวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลิ้นจี่ ต้นใหญ่ต้นงามวันนี้ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเพราะว่าแก่เต็มที่แล้วครับพี่น้องดกเต็มต้นแล้วตอนนี้ได้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลพี่น้องก็ตอนนี้ให้ลูกสาว ลูกสาวพาเก็บเลยพี่น้องนี่นี่ครับขั้นการตอนเก็บ
ค่ะ นี่นะคะตอนเก็บแล้วค่ะ
เก็บ นี่ครับ
เก็บทางคุณนะคะ
ครับตอนนี้ก็ไปเก็บเก็บ ไปเก็บอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องต้นนี้ก็ต้นนี้ก็คือว่ามีความสมบูรณ์ ลูกใหญ่ลูกโตพี่น้อง ถือว่าสวยงามพี่น้อง
นี่ค่ะมีลูกใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ลูกโตค่ะตัด
ขายขายโลละบาท
ขายโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่สวนบ้านหนองชาตินะคะตำบลกุดทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะแวะมาได้นะคะ นี่ค่ะสดๆจากต้นเลยค่ะ
ครับแวะมาชิมมาชมกันเลยพี่น้องหันมาซื้อกับมาชิมกันเลยว่าความรู้มาแบ่งปันกันพี่น้องนี่ครับ ความสุขของเราคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตพี่น้องนี่ครับหลังจาก ดูแล
โอ้
นี่ครับ
ลูกแก่มากเลยค่ะ
แกะแกะดูเนื้อผู้
ดูค่ะแกะดูเนื้อนะคะ
ตอนนี้ให้ลูกสาวแกะเบิ่งเนื้อพี่น้องว่าเนื้อเขาจะดีใช่ไหม
แกะเบิ้งเนื้อนะคะทุกคนมา นี่ค่ะ ปึ๊บ
เนื้อหนา
มาค่ะ
ลูกใหญ่พี่น้อง
นี่ค่ะ ฉ่ำมากค่ะ ชิมดูนะคะ อืม อืม หวานค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ
ครับวันนี้ก็
หวานเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็เก็บต่อวันนี้ตอนนี้การตอนนี้พ่อเก็บเลยพี่น้อง ลิ้นจี่แต่เขาโดนแดด เขาจะหน่วยใหญ่แล้วก็สีแดงพี่น้องสีแดงเข้ม นี่ครับความสมบูรณ์ความสมบูรณ์เขาสิเข้มประมาณพี่น้องหน่วยใหญ่หน่วยงามพี่น้องช่อใหญ่ลูกโตพี่น้องกระสูสีกับจักรพรรดิเลยพี่น้องตอนนี้ก็
นี่ค่ะ
เก็บตอนนี้เก็บมาแล้วสี่ห้ามื้อพี่น้อง มื้อละร้อยกว่าโลพี่น้องมื้อละร้อยสองร้อยโลพี่น้อง นี่ครับทางสวนจะเก็บทุกมื้อเก็บสดเลยพี่น้อง รอให้ลิ้นจี่แก่
ค่ะ โอ
แก่เต็ม้ที่แล้ว
แดงดีค่ะ
โลละร้อย
มาเลยค่ะโลละร้อยค่ะ
พิกัดกับบ้านหนองชาติตำบลกูทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์โทรครับพี่น้องศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า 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 สาม แปด เกษตรหมูพอเพียงครับพี่น้องก็คือเก่าพี่น้องนี่ก็คือผล ของการเฮาดูแลมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สะสมตาดอกจนออกดอกจนเก็บผลผลิตนี่ครับประมาณนี้พี่น้อง ถือว่าสวยงามพี่น้อง
ว่าไปก่อน
ครับก็เริ่มเก็บแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิประมาณร้อยกว่าโลสองร้อยโลพี่น้องครับ กับขั้นตอนเก็บพี่น้อง เลือกลูกสวยลูกโต
ค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ หน่วยบางไงค่ะ ผิวเรียบขนาดค่ะ ค่ะผิวจะเรียบแบบนี้นะคะ
สวยงามครับนี่ครับบรรยากาศ
สวยไหมคนค่ะ
นี่ตอนนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบโลเกือบสองร้อยโลพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ก็ดูแลพิเศษกับสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ บดกคักแต่ว่าหน่วยไงพี่น้องก็ถือว่า เกือบห้าสิบโลครับตอนนี้
นะคะ
นี่ครับสนใจมาเลยครับพี่น้องเนอะ
หน่วยเดียวนะคะทุกคน
ครับผมนี่ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วครับผม กับสวยงามครับผมลิ้นจี่นอพอหนึ่งสวนเกษตรหมูพอเพียงก็ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม ที่ให้ขอเสนอเนี่ยช่วงสิบวัน มีปัญหาทางเทคนิคพี่น้องก็ขอโทษขออภัยไปแล้วอย่างไรก็เบิ่งย้อนหลังเลยพี่น้องเนาะผมลูกก็เกษตรหมูก็จะมาเอาย้อนหลังมากคือเก่าพี่น้องมันผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึงพี่น้องตามนั้นพี่น้องเนาะเกษตรหมูพอเพียงครับผม